เงินรางวัลและสายสะพายนะครับกลับบ้านไปซักผ้า นะฮะให้กับคุณแม่บ้านนะฮะ นะ
สายสะพายจริงๆ
ครับเป็นสายสะพายนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามีกระมังซักผ้านะครับนะแล้วก็
เรามีมุงให้ด้วยนะ
นี่อุปกรณ์ในการซักผ้าครบนะฮะ โอเคครับ และ สองท่านเชิญยืนครับยังไม่ประกาศมาจับมือกันก่อนแบบยืนยืนทั้งคู่เลยฮะหันหน้าก็หากันครับจับมือฮะเออเหมือนนางงามจับมือเชิดหน้าไว้เออ อย่าเขย่ามือสิจับมือไว้อย่าเขย่ามือเชิดหน้าไว้ว่าฉันต้องได้
หลับตาเกรงไว้เลยหลับตา
หลับตาด้วยหลับตาด้วย โอเค เออพ่อก็เอากับเขาด้วยนะคุณพ่อเนาะน่ารักมาก
จิกไว้แล้วคุณพ่อจิกไว้แล้ว
และนางสาวสาวสยามปีนี้ได้แก่
เบอร์เบอร์ เบอร์
หมายเลข
หมายเลข หมายเลขสา
สา
ม
มอ่าขอเชิญหมายเลขสองรับก่อนใช่ไหม
สองรับก่อนค่ะ
สองรับก่อนนะครับนะ
อันนี้เป็นรองอันดับหนึ่ง
รองอันดับหนึ่งนะครับนะ
นางสาวศรีสยามประจำปี สองพันห้าร้อยหก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้ ให้เบอร์หนึ่งเดินเดินรับรางวัลนะคุณพ่อ วันนี้ไม่ต้องอายนะครับทำเต็มที่เลย
มีมงด้วย
เดี๋ยวเดิน เดินโบกมือเลยนะแล้วไปรอรับรางวัลโอเคนะโอเคตรงนี้เลยนะครับนะ
และลำดับต่อไปจะเป็นการมอบรางวัล
นะครับ ให้กับ
ชนะเลิศสำหรับนางสาวศรีสยามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่หมายเลข
หมายเลข สามครับเดินเดินโบกมือไปเลยครับนะโยนชมไปครับ อ่า นี่ คุณพ่อครับซองนี้ไม่ต้องแบ่งคุณแม่ เดี๋ยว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 
ม้ามืด
รับรับแค่นี้ไม่ได้เอามาทั้งครอบครัว
อ๋อ
เอามาทั้งครอบครัว
ขอเรียนเชิญครอบครัวนางสาวศรีสยามรับพร้อมกันด้วยค่ะ
อ่ามาเลยนะครับนะ
เอ๊ะตัวเล็กอยู่ไหนนะ
ตัวเล็กบอกว่าเดี๋ยวให้มาแล้วกันจำไม่ได้
ขอเรียนเชิญครอบครัวทั้งสามท่านเลยนะคะ
ขอเชิญคุณคุณแม่นะครับและคุณของของครอบอีกสองท่านด้วยนะครับนะร่วมถ่ายรูปด้วยนะครับนะขอบคุณนะครับนะที่ ให้เกียรตินะครับนะกับเวทีของเรานะครับนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับนะทางทีมงานนะครับนะเพื่อนพ้องน้องพี่ก็
คุณพ่อ
รู้สึก ประทับใจนะครับนะใน สมาชิกนะครับของโรงเรียนนะครับนะ เชิญเลยนะครับ
อีกสองครอบครัวอยู่ไหนคะ คุณแม่มาไหมคะ อยากจะขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะแล้วก็น้องๆของทั้งสามท่าน
ครับ เชิญคุณแม่ขึ้นมาเลยครับคุณแม่ค่อยๆเดินนะครับนะ ปรบมือดังๆให้